รายการวิถีพอเพียง เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
โลกหมุน รอบดวงอาทิตย์ คำของพ่อ คำว่าพอเพียง ใช่เพียงแต่ทำไปตามกระแสแต่ไม่เข้าใจ ไม่ได้อยู่ที่รวยหรือจน แต่ว่าอยู่ที่คนเข้าใจ ไม่ว่าอยู่บนทางเส้นใดก็ไม่ สำคัญ ไม่ต้องเปลี่ยนเส้นทางของตน หน้าที่คนสอดคล้องต้องการทำสิ่งที่ทำอยู่นั้นให้มันดีก็พอเพียง
สวัสดีครับ รายการวิถีพอเพียงยังคงมีสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการสารคดีชีวิต ความเป็นอยู่ที่แบ่งปัน ผูกพัน คนน้ำป่าด้วยความพอเพียง ตามแนวพระราชดำริครับ ซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราได้ยินข่าวไฟไหม้กองขยะเนื่องจากอากาศร้อน ปัญหามลพิษจากขยะและอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เมื่อสังคมโตขึ้นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เพิ่มมากขึ้นด้วยก็คือขยะและมลพิษจากขยะครับทำให้พื้นที่ในการกลบขยะเนี่ยไม่เพียงพอ ขยะก็เลยล้นเมืองครับ และคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าขยะบางชนิดเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาย่อยสลายกว่า100 ปีเลยทีเดียว เราจะมาแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับ อีกสักครู่มาพบกันในวิถีพอเพียง ตอน มือขยันจัดการขยะครับ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียง ใช่เพียงแต่
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับ ก็อย่าซิ่งมากสิคะ มันเป็นน้ำมัน ปลูกต้นไม้เยอะๆ ทำให้ไม่ร้อน ขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับ คัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะ รีไซเคิลครับ ใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียง ใช่เพียงแต่ทำ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมครับ และวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมลอดรั้วมาดูชุมชนครอบครัวทหารครับ ชุมชนเมืองนะครับที่เริ่มจัดการกับขยะที่เป็นระบบครับ กลายเป็นต้นแบบทำให้กองทัพบกเนี่ยนะครับนำไปขยายผลใช้กับชุมชนทหารในที่อื่นๆอีกด้วยครับ
ชุมชนสายฟ้า ชุมชนเฟื่องฟ้า และชุมชนพรหมโยธี1เป็นชุมชนครอบครัวทหาร ในกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ ค่ายพรหมโยธี จังหวัดปราจีนบุรี ช่วงก่อนปี 2546 รูปแบบการอยู่อาศัยไม่ได้แบ่งย่อย แต่เป็นการอยู่รวมกันเหมือนหมู่บ้านขนาดใหญ่ ผู้คนที่มาอยู่เป็นครอบครัวทหาร ย้ายมาจากหลายทิศหลายทาง บรรยากาศจึงเป็นแบบต่างคนต่างอยู่ ไม่มีการรวมกลุ่มทำกิจกรรม การจัดระเบียบชุมชนยังไม่เข้าที่เข้าทาง มีทั้งปัญหายาเสพติด และปัญหาขยะพูนถัง ส่งกลิ่นเหม็น และเริ่มมีสัตว์ที่เป็นพาหะนำเชื้อโรคมากขึ้น ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมภายในชุมชน
แต่ก่อนหน้าเนี่ยทหารเราอยู่เป็นชุมชนรวมในค่ายนะครับยังไม่ตอนหลังมาพอไปขึ้นกับ ฝ่ายปกครองใช่ไหมครับมันก็จะมีพื้นที่รับผิดชอบของอบต.เพราะนั้นในค่ายทหารก็จะต้องมีชุมชนเกิดขึ้นในส่วนของต้องมีชื่อของแต่ละชุมชน ตามพื้นที่รับผิดชอบที่ไปเกี่ยวข้องกับอบต.ในพื้นที่รับผิดชอบอย่างสมมุติว่าในค่ายนี้ก็จะเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระนะครับอบต.บ้านพระก็จะรับผิดชอบ ในชุมชนในค่ายนี้ดังนั้นหน่วยแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมี จะต้องมาตั้งชุมชนของตัวเองขึ้นมานะครับก็จะมีครอบครัวบุตรหลานในที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นกิจกรรมของชุมชนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นที่บ้านพักอาศัยเป็นส่วนใหญ่ในค่ายเนี่ยก็มีหน่วยประกอบด้วยหลายหน่วย นะครับ เมื่อประกอบเป็นหลายหน่วยเนี่ยเพื่อในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยนะครับ เขาจะมีเขาเรียกว่า คุณลักษณะที่แตกต่างกันอยู่บ้าง แล้วก็เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการในกิจกรรม นะจึงมี ชุมชนขึ้นมาหลายตามหน่วยที่มีนั่นเอง โครงการขยะเนี่ยจริงๆแล้วมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเราเพิ่งมาทำเกิดรูปมาทำเมื่อปี 2552 นี่เองนะครับ จนมาได้ถึงปี 2555 จึงส่งเข้าประกวดนะครับเพื่อมาประเมินผลงาน ในชั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้เห็นคุณค่าของการประโยชน์ของขยะรีไซเคิล แต่ว่าการนำไปสู่การปฏิบัตินั้นมีข้อจำกัดมากมายเช่นการ ความเข้าใจ แล้วก็ทำให้ไปทิ้งบิดที่โอ้ปัญหาระยะแรกก็คือ ความไม่เข้าใจของครอบครัวกำลังพลนะฮะก็เป็นลักษณะ ในเรื่องของการยังไม่เห็นคุณค่าอย่างแท้จริงนะ การยังไม่เห็นคุณค่าอย่างแท้จริง เช่น อย่างสมมุติว่าพลาสติกเนี่ยมันมีราคาน้อยใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าปริมาณมันมากก็จะมีราคามาก การ ให้เห็นประโยชน์ ของขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ตรงนั้นนะ ให้รู้ว่ามันได้ประโยชน์จริงเช่นมันนำกลับมาสู่เป็น ผลพลอยได้ นะจากรายได้การขายขยะรีไซเคิล
อยู่ในครัวเรือนนะครับก็จะมีถุงพลาสติก3ถุงนะครับ ถุงที่1ก็จะใส่ขวดแก้วถุงที่2ใส่พลาสติกถุงที่3ใส่กระดาษนะครับเมื่อวัสดุรีไซเคิลเต็มถุงแล้วก็จะผูกรัดมัดตึงพร้อมกับเขียนชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ให้ชัดเจนแล้วก็มาหย่อนลงภาชนะที่จัดเตรียมไว้ของแต่ละห้องแถวสำหรับภาชนะที่เตรียมไว้ก็จะมี3สีด้วยกันนะครับอย่างเช่นสีแดงก็ใส่ขวดแก้ว ถังสีเหลืองใส่พลาสติกใส่โลหะ ถังสีเขียวใส่กระดาษ ทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่จัดเก็บประจำห้องแถวมาจัดเก็บวัสดุรีไซเคิลมาชั่งน้ำหนักที่โรงคัดแยกประจำชุมชนของเรานะครับ เมื่อชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะส่งตารางการบันทึกให้กับเจ้าหน้าที่ประจำโรงคัดแยก เจ้าที่โรงคัดแยกจะตรวจรับวัสดุรีไซเคิล แล้วก็แยกขยะรีไซเคิลออกเป็นแต่ละประเภทเพื่อง่ายต่อการจำหน่าย ต่อไปเจ้าที่การตลาดก็จะประสานร้านรับซื้อของเก่านะครับมารับซื้อนะครับต่อไปก็เจ้าที่การตลาดจะส่งเงินพร้อมกับบิลรายการขายวัสดุรีไซเคิลให้กับเจ้าที่การเงิน ต่อไปเจ้าที่การเงินก็จะส่งเงินคืนให้กับสมาชิก แล้วก็สุดท้ายก็คือรายงานให้หน่วยงานทราบต่อไป
จ่าสิบโทวรวัฒน์มิ่งขวัญ ขวดพลาสติกคุณ1 กิโล
ตอนนี้จะมีในครัวเรือนจะมีอยู่3ประเภท ขยะเปียกขยะมีพิษแล้วก็ขยะรีไซเคิล ขยะมีพิษเราจะมีถัง ทิ้งให้อบต.จัดเก็บนะครับเราจะมีถังที่จะ จัดเตรียมไว้จะมีถังขยะเปียกกับถังขยะมีพิษขยะเปียกที่สามารถมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพหรือว่าทำแก๊สชีวมวลได้เราก็จะนำมาหมัก ที่ทำการชุมชนของเราเป็นที่รวบรวม
ขยะเปียกก็จะมีจากครัวเรือนนะครับครัวเรือนที่ เหลือจากการประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็น เปลือกไข่ มะนาวคั่วมะเขืออะไรก็แล้วแต่ที่เหลือจากครัวเรือนเราก็ใช้มาหมักเป็นน้ำหมักชีวภาพซึ่งว่าเป็นขยะหอม มาทำเป็นขยะหอมนั่นเองแต่ว่าถ้าเป็นขยะเปียกเนี่ยถ้าเราไปทิ้งถังขยะเนี่ย3 วันเขาจะมาเก็บเนี่ยมันจะบูดเน่า ก็เลยต้องต่อยอดก็คือทำให้เป็นศูนย์ให้ได้ก็คือแยกจากถังขยะที่อบต.จะมาเก็บเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ทำน้ำหมัก โดยทำเป็นน้ำขยะหอม ถ้าเหลือในครัวเรือนก็จะมีพวก เศษอาหารก็ยังสามารถที่มาหมักได้เหมือนกันโดยเอาเศษอาหารที่เหลือจากครัวเรือนว่าจะเป็นก้างปลาทูเปลือกไข่ เศษข้าวอันนี้เราก็ไม่ทิ้งถ้าทิ้งไปก็เป็นภาระของอบต.ต้องเก็บเยอะมากแล้วก็มีกลิ่นส่งกลิ่นเหม็น เราก็มาลดขั้นตอนในนี้ก็คือ เอานำมากลับมาทำขยะหอมซะ แล้วก็นำมากลับมาใช้ประโยชน์ โดยน้ำที่ได้มา15 วันที่เราหมักมาก็ใช้ในการบำบัดน้ำเสียทำเป็นปุ๋ย รดน้ำต้นไม้ไบโอแก๊สนี่ก็คือเราต่อยอดเหมือนกันคือขยะมีมาก ที่เราจะทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ อาจจะไม่ทันเพราะว่าถ้าทหารใหม่เข้ามาฝึกในหน่วยเนี่ย เกือบ200 คนเศษอาหารที่เหลือจะเหลือน้อยเหลือมากขึ้นก็เลยนำมากลับเป็นไบโอแก๊ส ก็คือหลักการก็คือหมัก21 วัน แล้วได้แก๊สมาใช้หุงต้มแต่ว่า ความแรงของเขาก็ได้ระดับหนึ่งสำหรับต้มกับทอดได้ระดับหนึ่ง วัตถุดิบก็เพียงพออยู่เหมือนกันครับถ้าอยู่ในห่วงของฐานใหม่เข้าฝึกนะครับเพราะ6 เดือนปีหนึ่งเขาจะมี2รุ่น มีฐานใหม่เข้ามาเราจะมีเศษอาหารที่เหลือจากประกอบโรงประกอบเลี้ยงจะเยอะก็นำมาทำแก๊สได้ จากหน่วยข้างเคียงเนี่ยอย่างของร้อยตถซึ่งเป็นชุมชนเฟื่องฟ้าเขาก็มีของกรมพลังงานแผนที่เขาทำให้ โดยเป็น มาตรฐานเลย การปลูกผักนี่คือเราคิดแล้วว่าเรามีปุ๋ยอยู่ในตัวแล้วเราก็สามารถที่ปลูกผักไร้สารพิษได้เลยในเมื่อเรามีพื้นที่ที่ว่างอยู่หลังบ้าน ข้างบ้านเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอด ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้โดยใช้นำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วกับ ปรัชญา ของในหลวงท่านนะครับปรับมาใช้ โดย นำจากขยะ ที่เหลือจากบ้านเนี่ยแหละครับนำมาทำเป็นปุ๋ย โดยใช้เป็นปุ๋ยหมักหนึ่งนะครับเศษหญ้าเศษใบไม้แต่ก่อนนี้เราจะเผากันแต่ว่าเมื่อเราเข้าโครงการโลกสีเขียวแล้วเราเห็นประโยชน์ของตรงนี้เราจะไม่ทิ้งไม่เผาก็นำกลับมาหมัก เป็นปุ๋ยหมักโดยใช้น้ำหมักชีวภาพเป็นตัวเร่ง ปฏิกิริยาทำให้เป็นปุ๋ยให้เร็วขึ้น 2 ขยะเปียกเราก็ทำมาเป็นปุ๋ยน้ำเป็นน้ำขยะหอมสามารถที่มา ลดน้ำต้นไม้ได้เพื่อความยั่งยืนผมจะอบรมให้กับแม่บ้านพ่อบ้าน แต่ละแถวจะต้องทำมีปุ๋ยน้ำทั้งหมดปุ๋ยหมักทั้งหมด โดยมีถังหัวเชื้อถังขยายหัวเชื้อและขยายทำขยะหอมทุกบ้านทุกห้องแถวต้องมี แล้วก็กองปุ๋ยหมักอย่างน้อย2กองเป็นต้นไปเพราะว่าในการหมักมันต้องใช้เวลา 3-4 เดือนมันได้มีปุ๋ยใช้ตลอดถ้าเรามี3กองเนี่ยเราก็มีปุ๋ยสำหรับหมุนเวียนใช้ได้ทุกเดือน
จากการรวมกลุ่มกันจัดการเรื่องขยะก็เกิดเป็นกิจกรรมที่เสริมความเข้มแข็งในชุมชนทำให้เกิดกลุ่มต่างๆสำหรับแม่บ้านและผู้ว่างงานในชุมชนอาทิกลุ่มแม่บ้านปักเย็บผ้ากลุ่มงานประดิษฐ์เครื่องหอมจากการบูรกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับกลุ่มทำขนมเพื่อเพิ่มรายได้แก่ครอบครัวทหารมีการตั้งกองทุนหมู่บ้านเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเข้มแข็งเพื่อแก้ปัญหายาเสพติด
กำลังพลแม่บ้านจะว่างงาน ก็เลยคิด ขึ้นมาว่าเราจะประกอบ อะไรเพื่อ มีชีวิตที่ดีขึ้น พอดีปี 2547 ก็ได้เกิด กองทุน ของชุมชนหมู่บ้าน เราก็ได้ กู้เงินทุนจากกองทุนหมู่บ้าน ตรงนั้นมาลงทุน พอดีเรามี คนเก่าคนแก่อยู่นะฮะเป็นของเก่าของแก่เป็นมีประวัติมาว่า อย่างสมมติว่าเบเกอรี่เป็นขนมเปี๊ยะเนี่ยฮะ เราจะมีสูตรของเขาอยู่ เราก็เลยจัดตั้งต่อกันขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ต่อไป แล้วก็กลุ่มไม้กวาดก็มีคนเฒ่าคนแก่เป็นของคนชนบทนะฮะก็เลยสานต่อกันขึ้นมา แรกๆเรา ทำส่งแม่ค้าที่ตลาดก่อนฮะตลาดทั่วไปฮะเป็นตลาดสดเป็นตลาดอะไรประมาณนี้ฮะ ก็พอดี คนเขาได้ไป ชิมได้ไปกินตามตลาดเขาก็เลยถามหาต่อกันต่อไปแล้วเราก็จะมีเป็นแบบเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับที่ติดต่อสามารถ สั่งเราได้โดยตรงเลยนะฮะเดิมทีก็ทำในค่ายนะฮะแต่คราวนี้พอดีมันจำกัดด้วยพื้นที่แล้วก็การตลาดแล้วก็ไม่สะดวกหลายอย่างเราก็เลย ย้าย ฐานออกไปทำข้างนอกด้วยแต่ว่าเราก็ยังทำส่งข้างในค่ายอยู่แล้วก็ข้างนอกด้วยครับ
คุณผู้ชมครับผลงานนี้นะครับทำให้กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เนี่ยนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นต้นแบบและเป็นแรงบันดาลใจให้กับกองทัพบกครับจัดตั้งโครงการบริหารจัดการขยะเพื่อลดมลพิษสิ่งแวดล้อมวัตถุประสงค์นะครับเพื่อลดปริมาณขยะสร้างจิตอาสาให้ครอบครัวทหารและได้มีรายได้เสริมครับและเป็นการสร้างแบบอย่างในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียง
พลังงานเหลือนิดเดียวเราต้องทำยังไงครับก็อย่าซิ่งมากสิคะมันเป็นน้ำมันปลูกต้นไม้เยอะๆทำให้ไม่ร้อนขึ้นลงชั้นเดียวเราก็ใช้บันไดแทนลิฟต์ครับคัดแยกขยะก็ช่วยได้นะคะรีไซเคิลครับใช้แก๊สโซฮอล์ค่ะ อะไรได้อีกเหรอ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่ทำ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับท่านพันโทพีรพลเชื้ออาสานะครับ ผู้บังคับกองพันทหารสื่อสารที่2นะครับกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะวันนี้ต้องรบกวนมาสัมภาษณ์นะฮะอยากถามอันดับแรกเลยว่า
ครับ
ที่มาที่ไปนะครับของแนวความคิดเกี่ยวกับโครงการ
ครับ
มายังไงครับท่าน
ครับ โครงการที่ <coughs> ที่วิกรถามเนี่ยก็ มีชื่อว่าโครงการบริหารจัดการ ขยะเพื่อลดมลภาวะสิ่งแวดล้อม
ครับผม
ปัจจุบันเนี่ยก็เป็น กิ่งงานหนึ่งในส่วนของโครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมของค่ายนี้นะครับ
ครับ
ค่าย ที่เรา อยู่นี้ก็จะคือค่ายพรหมโยธีพื้นที่ก
ครับ
นะครับโดยมีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์นะท่านเป็นผู้บัญชาของค่ายนี้นะครับ
ครับ
สำหรับความเป็นมาในเรื่องของการบริหารจัดการขยะเนี่ยที่จริงก็อย่างที่เรียนทราบมันเป็นนโยบายของผู้บัญชาในอดีต
ครับผม
มาหลายท่านแล้วนะแล้วก็สำหรับกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์โดยผู้บัญชาการกองพลเนี่ยท่านได้ ทำให้เป็นรูปธรรมเมื่อปี 52 นี่ที่ผ่านมานี่เองนะครับปัจจุบันก็
52ใช่ไหมครับครับผม ครับ
ผู้บัญชาการกองพลท่านปัจจุบันก็คือพลตรีกู้เกียรติศรีนาคานะครับ
ครับ
เป็นผู้บัญชาการ กองพลท่านปัจจุบันนะครับ ก็การดำเนินการก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ ทีนี้รูปแบบของโครงการก็ ความจุดเด่นของค่ายนี้ก็ ในเรื่องการบริหารจัดการขยะนี่จะมีวัตถุประสงค์ที่เราต้องการในเรื่องของ อยู่4อย่างนั่นเองแค่เรื่องของการลดปริมาณขยะ
รถไฟขยะครับผมเห็นท่านบอกว่าเกี่ยวกับทิวทัศน์เกี่ยวกับ
ครับ ต่อมา ใช่
ด้วยใช่ไหมฮะ
พอลดปริมาณขยะฟึบสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นเรื่องของ ทำให้เกิดภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์
เกิดความสวยงาม
ครับผม
นะครับ
ครับ
เป็นระดับต่อมา
ครับ
อันที่3ก็ทำให้กำลังต้องการให้กำลังพล และครอบครัวที่อยู่ในค่ายนี้มีส่วนร่วมมีจิตสำนึกในการส่วน
ครับ
ร่วมกันในการดำเนินการนะครับ อันที่4ก็จะเป็นเรื่องของผลพลอยได้จาก
อืม
ขยะ
อืม
นอกเหนือจากการรีไซเคิลนะครับ ที่จะเป็นลักษณะเป็นประโยชน์กลับไปสู่ชุมชน
ครับผม
และครอบครัวนะครับ ก็มีทั้งเรื่องของ <coughs> ปุ๋ยหมักชีวภาพ
ครับ
แก๊สชีวภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับผมในภาพของทหารนะฮะผมฟังแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาเนี่ยดูแล้วเป็นเรื่องง่ายมากเพราะว่าทหารทุกท่านเนี่ยจะมีระเบียบวินัยสูงสุด
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่เขาจะไปสั่งการต่อที่บ้านให้ ภรรยาให้ลูกที่บ้านทำต่อเนี่ย
ใช่
ลำดับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากใช่ไหมฮะท่าน
ครับในเรื่องการสั่งการทางทหารเราถือว่าทหารเนี่ยเราถือคำสั่ง
ครับ
จะถือคำสั่งเพราะนั้นเนี่ย สั่งอะไรก็จะสำเร็จได้ทุกเรื่องฮะเป็นเรื่องกิจการของทหาร
ใช่ใช่ ถ้ากิจการทหาร
แต่พอเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับทหารเช่นถ้าเกี่ยวกับเรื่องการขอความร่วมมือเรื่องขยะเนี่ย มันนอกที่ทำงานแล้วมันก็เป็นเรื่องของครอบครัวเพราะนั้นเพิ่งมาที่บ้านแล้วเนี่ย
อืม
ภรรยากับลูกเมียเขาเป็นใหญ่ต่างหากในเรื่องนี้
อ่า
เพราะฉะนั้น อำนาจของการบัญชาในเรื่องนี้ก็จะลดลงไปเพราะฉะนั้นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมากที่ว่าจะไปสั่งได้ทุกเรื่อง
<laughs> ครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้น การอาศัยความร่วมมือร่วมใจเรื่องขยะจะเป็นเรื่องที่ ลำบากมากในช่วงแรกๆนะฮะฉะนั้นตอนเริ่มต้นโครงการเนี่ยต้องเรียนต้องยอมรับเลยว่าจะต้องมีการบังคับ
ครับ ครับ
การบังคับในลักษณะ
การบังคับนี่คือยังไงฮะ
ครับการบังคับก็คือถ้าพบการไม่ให้ความร่วมมือยกตัวอย่างเช่นทิ้งขยะผิดที่ก็ต้องได้รับถูกตำหนิ
อ่า ถูกตำหนิครับ
จากหัวหน้าห้องแถวก็คือในสิบอาวุโสที่อยู่ในห้องแถวนั้นนะครับ
อืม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 
แล้วก็ มาจัดระบบจัดระเบียบกันอยู่ตลอดเวลานะครับจน รู้สึกว่าเคยชินแล้ว
ครับ
ก็จะเข้าไปสู่การ มีจิตสำนึกในการ ทำโดยเต็มใจครับ
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่เป็นความสำเร็จ แท้จริงแล้วเนี่ยเกิดมาจากเยาวชน
เยาวชนใช่ไหมฮะใช่เลยอะถูกจุดใช่ไหมที่ท่านบอก
ครับ เพราะว่าเยาวชนเนี่ยจะทำให้พ่อแม่รู้สึก อายว่าลูกทำได้แล้วทำไมพ่อแม่ไม่ทำก็เลยนำไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ตัวนี้แหละที่
<laughs> ครับผม
ผมมองว่าจะนำไปสู่ความยั่งยืนของการดำเนิน การเกี่ยวกับเรื่อง การบริหารจัดการขยะของค่ายนี้
ครับผม
ให้เกิดความต่อเนื่องต่อไป
ครับผมแล้ววิธีการนะครับวิธีการที่ทำให้เด็กเนี่ย ไปปลูกฝังจิตใต้สำนึกของเขาเห็นทราบมาว่าท่านบอกว่าก็จะมีการอบรมอยู่เรื่อยๆแค่ทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ ครับ เราตั้งขึ้นมา อบรม เป็นกิจลักษณะนะอยู่
เหมือนมอบหน้าที่ให้เขาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่อยู่สองรุ่นเราใช้ชื่อโครงการ ยุวทูตพิทักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับก็เอาน้องๆหนูๆเด็กเหล่านี้แหละนะครับเป็นผู้ไปสื่อในชุมชน
ครับ
ให้เห็นความสำคัญอีกทางหนึ่ง นะเมื่อเขาเกิด ความเข้าใจแล้วก็รักที่ เห็นคุณค่าแล้วเนี่ยนะเมื่อหลังจากที่ จบอบรมไปแล้วเขาก็ จะ ไปเผยแพร่ให้เรา
ครับผม
เราก็จะใช้ <coughs> ในช่วงของการปิดภาคเรียนการศึกษา
ครับ
ซึ่งปีหนึ่งก็จะจัดอยู่2รุ่น
ครับผม
นะครับปัจจุบันก็ <coughs> เป็นรุ่นที่1ของปี57ก็จะดำเนินการในเร็วๆนี้ฮะ
ฮะก็คือจะ
ก่อนเปิดเทอมนี้
มีวิทยากร
ครับ
มาให้ข้อมูลใช่ไหมฮะแล้วก็มีการมีให้เด็กได้ร่วมกิจกรรมด้วยใช่ไหมฮะเพราะว่าพอเด็กได้มีส่วนร่วมเนี่ยเขาค่อนข้างจะปลูกฝังมากกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่ ครับ ครับทีนี้ในสาระหลักเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบว่า มันเป็นกิ่งหนึ่งเพราะนั้นในภาพรวมเราจะใช้เรื่องของ
ครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงเป็นแนวตั้งไอ้เป็นที่ตั้งในการที่จะเป็นหัวข้อหลัก ก็คือ
ครับ
เรามุ่งเน้นในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะให้เด็กเขา
ครับผม
เข้าใจในเรื่องการรักธรรมชาติเรื่องดินน้ำป่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ขยะจะเป็นกิ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องก็จะมีฟาร์มตัวอย่าง
อืม
ให้เด็กเขาไปเห็นรูปแบบของการเกษตรแบบวิถีพอเพียง
ครับ
ที่ดำเนินการได้ในทุกระดับตั้งแต่เกษตรกรหรือเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างคนเมืองก็ได้ในหลายเรื่อง
ครับผม อืม อืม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 
นะ แล้วก็เรื่องของ ถ้าเป็นน้ำก็เป็นเรื่องของการสร้างจัดทำฝายจนนำไปสู่ในเรื่องของ การเห็นคุณค่าในการเอาขยะมาทำให้เกิดประโยชน์เช่นไรแล้วก็ มุ่งไปสู่การปฏิบัติในเรื่อง
ครับผมแล้วถือว่าพึงพอใจไหมครับกับผลที่ทำมา กับผลตอบรับที่ชุมชนที่นี่เนี่ยเขาร่วมมือกันเนี่ย
ครับ
พอใจไหมฮะ
ผลตอบรับก็เป็นที่น่าพอใจครับเพราะว่าใช่ครับก็เรา
<laughs> ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ในชั้นต้นเนี่ยเราไปมุ่งเน้นในเรื่องของ ยอดของรายได้จากขยะ
ครับ
จาก จากปริมาณขยะที่นำไปรีไซเคิล
ครับ
แต่แท้จริงแล้วตัวชี้วัดที่ประสบความสำเร็จหลักก็คือการมีส่วนร่วม
ครับผม
ครับถ้าทุกคนเนี่ย เขาเรียกว่า มันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตในครัวเรือนเนี่ยมันจะไม่มีขยะรีไซเคิลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
งั้นทุกคนเนี่ย ในประเด็นแรกก็คือ ให้เขาแยกขยะเป็น
อ่า
พอเขาแยกขยะเป็นซะก่อนเมื่อเขาแยกขยะเป็นแล้วเนี่ยถึงจะไปต่อยอดในเรื่องของ ผลประโยชน์ในส่วนที่กลับคืนมาได้
ครับผมโอ้ค่อนข้างเป็นเรื่องลำบากนะเห็นท่านบอกให้ไปลบมาง่ายง่ายกว่าการมาดูแลตรงนี้อีกใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าชุมชนนะทุกคนร่วมมือกันแล้วเอาขยะออกมาจากบ้านเนี่ยก็ถือว่า <laughs> มีความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
คุณผู้ชมครับแทนที่จะใช้สองมืออุดจมูกจากกลิ่นเหม็นนะครับแต่พี่น้องจากชุมชนสายฟ้าชุมชนเฟื่องฟ้าชุมชนพรหมโยธี1เนี่ยนะครับกลับสร้างมือขยันครับจัดการกับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเพิ่มพื้นที่สีเขียวในผืนป่าครับส่งผลให้เกิดความสะอาดความสามัคคีสุขภาพดีรายได้เสริมและเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายการสารคดีชีวิตความเป็นอยู่ที่แบ่งปันผูกพันคนน้ำป่าด้วยความพอเพียงตามแนวพระราชดำริครับซึ่งเราจะพบกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยแห่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ต้องใช้ให้ใจนำทาง คำของพ่อ คำว่าพอเพียงใช่เพียงแต่
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ไม่เข้า